ดีกับวีรศิลป์นครศรีนะครับ วันนี้มารีวิวงานสั่งทำมีดพญานาคพร้อมต้านว่างนะครับ ตัวใบมีดเป็นเหล็กก้านวาวยาว 5 นิ้วนะครับ แกดามฟักเป็นรูปดามเป็นรูปพญานาคฟักเป็นรูปหงส์นะครับ ไม้ที่ใช้ทำเป็นไม้สีดำธรรมชาตินะครับ ตัวใบมีดก็ สีขาวนะครับเหล็กก้านวาวปัดเงา ใบมีดยาว 5 นิ้วครึ่งนะครับ ดามเป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับ ท้ายคนเดียวนะครับ ตัวต้านตังจะตังง่ายหรือตังป้อมก็ได้นะครับ เดี๋ยวแต่ชอบ ตัวท่านก็มีลายนะครับ ทาง Facebook ก็ติดตามได้ที่เฟซ พงสิ้นต้องเล่นะครับ ขอบคุณครับ